เก้าไร่กว่าๆ
แกถ่ายตรงนี้
ที่ว่าต้นสนนี่นะเก้าไร่กว่าๆเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าหมดเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อืม แล้วก็ต่อไปด้านหน้านั้น ต่อไปด้านหน้าเนี่ยเป็นเป็นทางถนนเข้ามา
จ้ะ
ด้านด้านทางเข้า
ช่องช่องหน้าอีกประมาณสองอีกประมาณสองสองไร่กว่านิดนึง
อืม
อืม
คิดว่ารวมๆกันแล้วก็ประมาณสิบเอ็ดไร่กว่าแหละแต่คิดแค่สิบเอ็ดไร่
อืม โอเค
ข้างหลังนี่
ข้างหลังนี่เป็น
คูน้ำ
อันนี้ก็ใช่เหรอเฮีย
นี่ใช่ใช่คนละครึ่ง
อ๋อ คนละเครื่อง
น้ำไหลเข้าไหลออก
อ๋
อ๋อแบ่งแบ่ง
นี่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 ก็
อเป็นทางน้ำสาธารณะ
คนละครึ่ง แต่เราปิด แต่เราปิดของเราเองไว้ก่อน
อ๋อ
เขตเราอยู่นู่น คนละครึ่งอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ยาวไปถึงนู่นเลยเขต
รถสามสามล้อ
ครับ
คนคนที่นั่งเฝ้านี่เป็นพม่านะไม่ได้คนไทยนะ
อ๋อ
นี่เป็นลูกน้อง
บ่อใหญ่มากเลยเนาะ
นี่
ขอขอซื้อตรงนี้สิบล้าน
ตรงเนี้ย ครึ่งหนึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่งเนี่ย
อืม แต่เฮีย
ห้าไร่เนี่ยสิบล้านเนี่ย
จ้ะแต่เฮียไม่ขาย เฮียแต่เฮียไม่ขายเพราะว่าเราจะต้องขายพื้นที่ของเราทางนี้
เพราะว่า เพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวพื้นที่ อืม เพราะเราจะขาย
คือสิบเอ็ดไร่ใช่
อืมเราจะขายทั้งแปลง
ใช่ เฮียเขาจะขายทั้งแปลง มีคนขอซื้อแล้วนะคะ ทุกคน แต่ไม่ขายค่ะ จะขายยกทั้งแปลงตรงนี้สิบเอ็ดไร่ครึ่งใช่ไหมเฮีย
สิบเอ็ดไร่ คิดแค่สิบเอ็ดไร่
เนี่ยได้
สิบเอ็ดไร่อ๋อสิบเอ็ดไร่
เราปลูกไอ้ต้นอะไรนะ
อันนี้
ต้นที่เขาปลูกในป่าน่ะ
ไออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันมีหนาม
ยางนายางนายางนาเรา
ยางนา
อ๋อยาง
อ๋อยาง
เรา
นาเหรอ
นายางนาดี
เราเราปลูกยางนาประมาณพันต้น แต่ว่าคือไอ้พวกนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ไหน
เออยังงงอยู่หนูเดี๋ยว
ไม่รู้ยัง ยัง
อ๋อยางนา
ยังรอดอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ยางนายางนานี่ได้แอเรียด้วย
อ๋อ
ไก่มาคุย
ไก่มาคุยก็โอเค
มันก็จะไม่รกไง
ใช่ มีบนที่ดิน
เดี๋ยวนี้ก็เป็นกันเอง
มาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวเฮีย
เจ็ดศูนย์
เก้า
ไม่รู้
เนี่ยตัวตัวสี่
ไม่สิเก้าเจ็ดแปดละ
สี่
อุ้ยหนูขนลุกอ่ะ
อ้าว กงเห็นสีอะไร
รอให้ออกก่อนแล้วค่อยขนลุด
อ่า นู่นหมดเลย
จริง นี่บนที่ดินของเฮียเนี่ย
บอก
ถ่ายให้ดู
บอกว่า
แต่เดินไปทางนี้ค่ะถ่ายตรงนี้
ถ้าถูกรางวัลที่ยังไม่ขาย
ถ่าย
อันนี้คือประตูตรงตรงถึงประตู
อ่ะ อันนี้ที่คนอื่น
นี่เราปิดเองเราปิดเอง
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ถึงเขตถึงหลักเขตนี่
พอ
อันนี้เขตหลักเรา
แหละทั้งหมดเลย หลักนี้ทั้งหมดเลย
พอวันใกล้หวยออก
เนี่ย
คนก็มานั่งด้อมๆมองๆอยู่ตรงนี้
อ๋อ ที่ดินโบราณ
ท่าทางจะเป็นของผมในอดีตซะด้วย
ใช่ อยู่ๆเฮียจะมาซื้อตรงนี้ได้ยังไงอ่ะยังงงอยู่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ก็คงจะไม่ใช่หรอก เป็นของผมในอดีต
โอ้โห ที่สวยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ไม่สวยนะเนี่ย
ในอดีตชาตินู้นน่ะ
นี่ อันนี้ส่วนนี้ขายได้นะคะ ทุกคนเขาถ้าซื้อถ้าซื้อไปก็คือจะมีคน คือมีคนมาถามแล้วว่า เหมาอะยกเหมาอะได้ได้ได้สามแสนถึงสี่แสนบาทเลยนะคะ เนี่ยต้นสน มีราคานะคะ มีคนมาถามแล้ว แต่ยังไม่ขายค่ะ เก็บไว้
อันนี้
ครับ
เพราะเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นรกรุงรัง
เป็นป่า
เป็นอย่างเงี้ยรกรุงรังมากเลย
อ๋อ ก็เลยทำเป็นทางเข้า
นี่ผมตัดถนนเข้ามาเลย
อ๋อโอเค
เพราะมันเข้าตรงนี้ไม่ได้
อืม
แล้วก็เข้าตรงนี้ก็ไม่ได้
อืม ก็เลยทำ
นี่ผมทำได้อย่างดีตรงนี้
ทำเองหมดเลย
ไม่ไอ้ตรงนี้ก็ของเฮียใช่ป่ะ
ใช่หมด
ทั้งหมดเลยที่เนี่ยตามตามขอบนี่เลย
เนี่ยตรงนู้นอะตรงนู้น
นั่นไม่เกี่ยว
ใช่ ไม่ไม่ตามรั้วรั้วนี่ไง
อ๋อแค่ นี่รั้วรั้วรั้ว
เออ ถูกถูกแล้วรั้วนั่นแหละ
ต้นไม้นี่ก็เป็นของเรา แต่
รู้ยาวไปนู่น
ถ้าสมมุติถ้าจะตัด จะตัดออกก็ได้แต่
แต่ไม่ใช่แต่แต่แต่แปลงนี้ไม่ใช่ แปลงข้างหน้า
ไม่ใช่
โอเค
เหมือนกับว่าในตำนองว่าให้มันล่มไง
มันเป็นตัว L
ล่มล่มล่ม
ใช่ป่ะ ของเฮียเป็นตัว L
พี่เป็นตัว L ป่ะ
ทางเข้ามาปุ๊บ
ไม่แอลนะ ไม่แอลนะเคียง
น่าจะเป็นตัวที
ไม่แอลนะ
ตัวทีหรือตัว L
ตัว L มั้ง
เพราะไอ้ตรงนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าไง
แอลไหม เออ มันเต็มนะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
มันเพียงแต่ว่าเฮียเขาไม่ได้ถมดินหมดไง
รู้ว่าตรงนี้มันเต็มหมดไงแต่ว่าแหว่งตรงนี้
ใช่อันนี้เต็มหมด
แต่
แหว่งแหว่งตรงนี้แหว่งตรงนี้
สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ตรงนั้นอีกครึ่งหนึ่ง
นิดนึงนิดนึง
โอ๊ยริมนู้นยังได้ไม่ได้ไป
อะเดี๋ยว
ยื่นอะไป
ดูมีถนน
ต้องไปดู
ไปไป
แล้ว
มา
ป้ากง
ต้องไปดู
มา
มา
คงจะดูเลขอีก
นี่นี่บริเวณไอ้นี่ทางนี้ที่เราเข้าไปแล้วไปถ่ายให้ดู
แต่บอกบอกให้โกงอย่ากินเยอะ
ไปดูฝั่งฝั่งทางนู้นแล้ว
บอกให้โกงอย่ากินเยอะ
นี่ไงที่บอกว่าต้นสนทั้งหมดเนี่ย มีคนมาถามราคาแล้ว ได้ประมาณสี่แสนสามแสนสี่แสนบาท ได้มากกว่านี้ นี่ทางเข้า นี่ถนนนี่เฮียก็ทำเองหมดเลยทำทางเข้าเลย จะได้เข้าไปได้สะดวก แล้วตรงนี้ก็เป็นป่าของต้นสน มีมะม่วง มะขาม มะขามนี่มีลูกแล้วนะ นี่ทางออกถนนนี่ บรรยากาศ นี่โซลาร์เซลล์
เออบรรยากาศจะดีประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมงครึ่งบรรยากาศจะดี
บ่ายสามโมงครึ่งนี่มีลมพัดเย็นสบายเลย
โอ้ ใช่
ช่วงนี้มันเหมือนกับช่วงประมาณเที่ยงมันก็อย่างเงี้ย
ค่ะ นี่มีมะขามด้วยนี่แม่ไม่ถ้าถ้าได้มานะเนี่ยโอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะรอเก็บผลผลิตอย่างเดียวเลย
มีมะขามประมาณหกสิบต้น
หกสิบต้นมะขาม
มะขามยักษ์ปลูกปลูกแล้วประมาณสิบปี
มะขามยักษ์ ปลูกแล้วประมาณสิบปี
แล้วก็นี่
ค่ะ อุ้ยหนูไม่สนใจอะไรหนูสนใจมะม่วงเนี่ย <laughs> มะม่วง
เดี๋ยว เดี๋ยวเอากลับบ้านไปบ้างก็ได้
เออขอบคุณค่ะ
ไม่มีปัญหา ได้เลย
โอ้ยมะม่วง สนใจมะม่วง
เพราะว่ามันเป็นแรดเป็นแรดแปดริ้วด้วยแรดแปดริ้วมันหายาก
อุ้ยจริงเหรอเฮีย
จริง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แรดแรดแปดริ้วนี่หายาก
แรดแปดริ้วด้วย โอ้โห
ของ
หายากหายากค่ะ
ของดีเมืองแปดริ้ว
โอ้เห็นไหม
เฉพาะที่นี่
ของดีเมืองแปดริ้วนะคะมะม่วง
เฉพาะที่นี่ถึงจะมีแรดแปดริ้ว
อุ้ยเฮียห่อไม่หมดน่ะ
ขอไว้หมดก็ช่างมัน
ไม่เป็นไรใช่ป่ะ ไม่มีไม่มีอะไรไอแมงไอไออะไรอะไรอะ
ช่าง ช่างมัน
มันอร่อยนะเฮีย
และแต่ริ้วไงก็เฉก็เฉพาะที่นี่โดยเฉพาะ
อ๋อ
แล้วตรงนี้มีมะขาม
มะขามยักษ์ อุ้ยลูกเต็มเลยเฮียไม่เอาไปขายอะเฮีย
แพงมากเลยนะตอนนี้นะ
อุ้ย โดนสะดุดเลยอะ
โลไปร้อยๆนะเนี่ย
มะขามยักษ์เหรอ ตอนนี้กิโลเท่าไหร่เฮีย
โลไปร้อยเลยนะ
อู้
เขาทำมะขามเปียกไงผมอาชีพขายมะขาม
อ๋อ อ๋อค่ะ
ผมซื้อมะขามเข้าห้องเย็น
อ๋อ
อันนี้
อันนี้คือ
มะม่วงพันธุ์ไต้หวัน
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
อุ้ยดีจังเลย ว้าว
สวยไหม
มะม่วงพันธุ์ไต้หวันทุกคน
มะม่วงพันธุ์ไต้หวัน
สวยงามอุ้ยดูนี่
โอ้โห
โอ้โห ดีมากเลย
ฉัน
อร่อยไหมเฮียเคยกินยัง
ไม่เคย
อ๋อเพิ่งออกครั้งแรกใช่ไหม
รอให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึง
มันลูก เออหนึ่งลูกเกือบเกือบโลเกือบโลไหม
ไม่รู้เดี๋ยว ไม่เคยปลูก
อุ้ยเคียงเฮียปลูกมะม่วงพันธุ์ไต้หวันด้วยอะ สวยอะ ลูกออกแดงๆอะ
แม่บอกตรงเนี้ย
เฮียซื้อต้นพันธุ์มาเท่าไหร่เฮีย
อะไรครับ
ต้นพันธุ์เท่าไหร่อะ
โอ้นานแล้วนานนมนี้แล้ว
จริงเหรอ
อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจะเย็นๆถ่ายรูปแป๊บนึง
เออถ่ายก่อน
ฉันตื่นตาตื่นใจกับมะม่วงอยู่
นี่ นี่มะม่วงแอปเปิล
อ๋อมะม่วงแอปเปิ้ล
ก็มาจากเมืองนอกเหมือนกัน
นี่นี่ติดลูกแล้ว อันนี้ อันนี้พันธุ์อะไรคะมะม่วงเนี่ย
นี่ก็พันธุ์ไต้หวันเหมือนกันแต่ยังเล็กอยู่
อ๋อไต้หวัน อ๋อเฮียมาห่อเองเลยเนี่ย
ไต้หวัน
สี
เก็บมะขามได้ประมาณพันกว่าโล
พันกว่าโลโอ้โห
โอ้โห
ปีหนึ่งนะ
เฮียบอกว่ากิโล
สุดยอด
แต่ว่าปีนี้
ละร้อยกิโลละร้อยนะจ๊ะ
โลละร้อยกว่าบาท
มันไม่เยอะ
โลร้อยกว่า
มันไม่เยอะ
อ๋
มันไม่แพง
นี่
เอ้ยมันไม่
อ
มันถูก
มันมันไม่เยอะไง
ไม่ไม่ใช่มะม่วงอ่ามะขามมันไม่เยอะ
มันไม่เยอะ ไม่เยอะ
เนี่ยอู้ยลูกเต็มเลย
นี่นี่ยังถือว่าน้อยนะ
อ๋อ
ถ้า
มันแรงว่ะเกี่ยวกับ
ถ้า
อันนี้อันนี้
แรงว่ะ
เกี่ยวเกี่ยว
เขาเขาขอซื้อเราแล้วเขาเก็บเองใช่ไหม
มันแรง
เราเก็บให้เขาก็ได้ หรือเขาจะจ้างคนมาเก็บก็เรื่องของ
อ๋อ
เออ
จ้างคน
เขา
ก็เอา ก็เหมาไปอะเนี่ย
เหมาเลย
เหมาไปเลย
โอเค อุ้ยดีอะ นี่นี่นี่ให้ดูเลยนี่
ตอนนี้ดกที่สุดนะ ยังไม่เยอะเลย
ไม่เยอะไม่เยอะ
ปีนี้ไม่เยอะ
อืม
ไม่งั้นมันจะแพงได้ยังไงอะ
ใช่
พาไปดูให้หมดแล้วว่าพื้นที่มันสุด
มะขามยักษ์
นั่นน่ะตรงนี้ตรงตรงนี้ผมถ่ายแล้ว
สุดสุดเขตไหน
ถ่ายหมดแล้ว
อันนี้ไม่ อันนี้ อันนี้เดินตามให้เฮียพูดจะได้รู้
คุณถ่ายริมถนนยัง
ถ่ายแล้ว ถ่ายหมดเรียบร้อย
ให้เฮียพูดให้เฮียเขาพูดไงแล้วจะได้ไอเนี้ย
พื้นที่ตรงนี้ คือเราไม่ขายไงแต่แต่โชว์ให้ดู แค่โชว์
อ๋อ ไม่ขายแต่
ตรงนี้ปลูกบ้านเหมาะเลย
อันนี้อันนี้ไม่ขายแต่โชว์ให้ดูก่อนนะคะ
เรากล่าวว่าเราจะเหลือพื้นที่ไว้ปลูกบ้านน่ะ
อ๋อ
ไร่กว่า
โห
แค่เขตแหละแค่นั้นเอง
อ๋อ แล้วอันนี้ก็ไว้เลี้ยงปลา
จะสร้างบ้านกลางน้ำยังได้เลย
เอาจริง เออ ใช่ใช่เฮียจริงจริงเออใช่
บ้านเล็กๆทำทำเป็นที่พักผ่อน
เออ ใช่ใช่ปิ้งย่างหมูกระทะได้เลย
น่าจะโอเคเลยล่ะ
เนาะบรรยากาศเลยเฮีย
โอเคโอเคเลยล่ะ
นี่ ให้ดูวิว บรรยากาศ เนี่ย ตรงนี้ที่เฮียเขาจะขาย ให้ดูนะคะ เนี่ย ข้างหน้าเป็นถนนดำค่ะ ไม่ลึกจากจากปากซอยไม่ลึกเลย
อีกด้านหลังอีกด้านหลังด้านหลัง
นี่ด้านหลังไปด้านหลัง
ไปด้านหลัง
ไปด้านหลัง
เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไง
ค่ะ ข้างหน้าที่ดินทิศอะไรคะ ตรงนั้นนู่นน่ะตรงนู้นน่ะ อันนั้นทิศ
อะไรนะ
อันนี้ทิศอะไร ทิศ
อ่าทิศทิศตะวันออกอยู่ตรงนี้ ทิศตะวันออกอยู่นี้ ทิศตะวันตกอยู่นี้
อัน ทิศตะวันออก
นั่นนั่นทิศตะวันออกเนี่ย
ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก
นี่ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก ออก ออก ตก
คุณดูศาลพระภูมิแล้วกันศาลศาลศาลพระภูมินี่เขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
อ๋อ
ดูดูดูแค่ศาลดูแค่ศาลพระภูมิ
ไม่เป็นไรเฮีย ยืนเรายืนแค่ข้างหน้า หันไปหน้าถนนแล้วก็เปิด เปิดอันนี้อะเปิดเข็มทิศได้ค่ะ ไม่เป็นไร
ตรงนี้ ไปถึงข้างหลังสุด ต้องต้องดูให้ครบ ดูให้ครบ
ใช่ใช่
ข้างข้างๆนี้ ข้าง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 ๆนี้เขาทำนา
ข้างๆทำนา โอ้ ได้อยู่นะเฮีย นี่มีมะพร้าวด้วยโอ้ยมะพร้าวไม่ใช่ของเราใช่ไหมเฮีย
ของเราหมดอ่ะ
อ๋อของเราด้วยมะพร้าวอ้าวทำไมมันไปอยู่นอกรั้วล่ะเฮีย
ของเราของเราเราปลูกเอง
<laughs> ไปอยู่นอกรั้วอ๋อนี่สวน ต้นสนต้นสน
ตรงนี้นะ ถ้าถ้าถ้าจะเอาเสมอจะต้องถม
ค่ะ
ถมหน่อยเดียว
เนาะ
สักประมาณห้าสิบคันรถแค่นั้นเอง
อืม
ห้าหมื่นบาท
ก็สวยเลยนะเนี่ย
สวยเลยห้าหมื่นบาทนี่ได้สวยเลย
อืม
ตรงตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะ
จ้ะ
แล้วคุณก็ตีทะลุไปนู่นได้เลย
อืม ใช่ อ๋อ เออ ใช่ที่เรายืนอยู่ตรงมุมนั้น
ใช่ลงห้าหมื่นบาทเอง
อืม
แล้วก็ตรงข้างนี้คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะว่าเขาเขาเขาอาณาจักรใหญ่
มีมีมี มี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 ข้างๆมี
ไม่ต้องกลัวขโมย
ใช่มี
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องมีไม่มี
เจ้าของนี่เขาคุมอยู่แล้ว
จ้ะ
เนี่ยครับ
เออใช่
จะขับรถสามล้ออะคุณกินดูแล้วกันเขามีอาณาจักรขนาดเนี้ย
โอ้โห
สามล้อถีบนะ
เก่งเนาะ เออเขาทำยังไงหนูยังงงเลยเนี่ย
ยัง บอกว่ามาขอซื้อผมสิบ
ดวง
ไร่ซื้อห้าไร่สิบล้านน่ะคุณคิดดูแล้วกัน
ดวงเขาอะ โอ้
ถ้าถ้าเขาไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาคงไม่กล้าขนาดนี้หรอก
เออ ใช่ใช่ใช่
ชัดเจน
น่าจะถูกหลายใบ
คิดว่าน่าจะ
เนาะ
อืม
เออ โอ้โห แสดงได้ที่ดีที่เฮียก็ดี
เนี่ย
ให้โชคให้ลาบนะทุกคน
ถึง ถึงถึง
ถูกสามสิบงวด
ถึงถึงเวลาถึงเวลานั้นเขาจุดเขาจุดประทัดเลยนะ
จุดจุดประทัดก็คือรู้ว่าเขาถูก
เขาจุดประทัดแต่ว่าเขาไม่ใช่ที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ของเขาอยู่ตรงนี้
เออ เขาเขาไม่เขาไม่กะเขาเขาเข้ามาไม่ได้
เขาเข้ามาไม่ได้ เขาเข้ามาไม่ได้
ก็ถือว่าถือว่าจุดให้อ่ะ
เจ้าที่อยู่กับเรา
ใช่ใช่ถือว่าจุดจุดให้เจ้าที่อ่ะ เอออุ้ยดีจังเลย อันนี้ อันนี้คือต้นสนนี่ถ้าเขาเหมาก็คือสี่แสนเลย
ต้องเลี้ยงโตอีกนิดนึงนะ
เออ ต้องรอให้มันโตอีกหน่อยแล้ว
มีมีไอ้ข้างหลังรอบๆข้างเนี่ย เพราะว่าลูกน้องไงสั่งให้มันปลูกไง
อ่า
อ๋อ
มันปลูกไม่หมดเพราะเราไม่ได้มาตรวจ
อ๋อ
ถ้าปลูกหมดเนี่ยต้นใหญ่ไปเริ่มเลย
โอ้โห
ตายไปหามารวดหนามอะแพงไหม ไปท่อไหมเหรออย่างเงี้ย
อ๋อ อันนั้น
มันเป็นตะข่ายอยู่แล้วมันเป็นม้วนๆ
โอ้ยแต่แต่แต่มีที่ที่ปทุมธานีแค่หนึ่งงานน้อยนิดเฮีย
มันต้องไปทำเราปลูกต้นไม้เป็นแนวไปดิ
เราเราทำกั้นหน่อยหนึ่งก็ดีเผื่อเผื่อ
ถูก ถูกตายถูกไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเออถูกเอา
อ๋อใช้ปลูกเอา อ๋อ
ไม่กี่ตังค์
นวลส่วนมากข้างๆเขาดีหมดแหละ แต่เราแต่เราอยากให้รู้ว่ารู้ว่าเป็นเป็นแนวรั้วเราไง
เนี่ยตรงเนี้ยใช้ใช้รถแบตเตอเลี่ยนเลย
เออ
ล่ากไปหมดเนี่ยรถมี
อืม
รถตัดหญ้า
อืมเออ
ไม่ต้องออกแรงเลยปื๊ด
ก็ก็ทำออกมาก็สวยอะพูดถึงเนาะนะ
เนี่ยลาบเรียบไปหมด
เดี๋ยวหนูถูกรางวัลที่หนึ่งไงเฮีย
เออ มาเลย
เฮีย
ขอรางวัลที่สอง
หนูหนูถ่ายหนูอัด
จะจะเอามะม่วงจะเอามะม่วงกลับใช่
เอามุม
โอ้เอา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 หนูเอามะม่วง
ไหม มาเก็บเองเลยมา ไปเอาถังมาไปหยิบถังมาไป
อ่ะนี่ไงเอาถุงเอาถุงค่ะ
ใช้ถังเลยใช้ถังเลย
เอาใช้ถังหน่อยแล้วแป๊บนึงอ่ะมีทั้งมีทั้งหมดสามผืน
แต่อันนี้นี่ คือ
แต่
เธอ
คือ
เป็นชื่อ
ขี้ดี
อันนี้มันติดกัน
เดียวกัน
เนี่ยสองแปลงหลังเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ๆมันติดกัน อ๋อ อันนี้แปลงอยู่ข้างหน้า
นี่ อันนี้แปลงนี้นี่
แปลงตรงนี้
อืม
อ๋อ อันนี้แปลง
นี่
อ๋อ
ที่อยู่อันนี้แปลงที่
นี่ไม่เกี่ยว
โอเค
ที่ปลูกมะขาม
คุณถ่ายไปเลย
แปลงที่ปลูกมะขาม
คุณเอาไปเลยก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดู
เออเออเออเดี๋ยวไปถ่ายดีกว่า
คุณเอาไปเลยคุณ
เออเออ
เออ
เออ
เอาไปเลย
ใช่ใช่
ไปถ่ายเดี๋ยวไปจับดี
คุณเอาไปเลย คุณเอาไปเลย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ก็ไอ้นี่ไงก็ไอ้
ๆก็ไอ้นี่ไง
คุณเอาไปเลย
อ่ะ
ฉันสนใจเลขที่ระหว่าง ตรงนี้
เพราะอันนี้มันสำเนา
อ่ะ
เพราะว่าของจริงอยู่ในเซฟ
อ่า มันแน่นอนอยู่.